สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแจ้งนะครับเกี่ยวกับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม มีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับผม ก็ ธันวาคมนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนรัฐบาลนะครับ เพิ่มของขวัญปีใหม่ให้พวกเรานะครับ ผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ จำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นการเพิ่มวงเงินนะครับ ส่วนรายละเอียดมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วก็ ใครที่ฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วถ้ารู้สึกชอบหรือถูกใจก็โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม นี่นะครับ เพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รับ ห้าร้อย บาทต่ออีก สาม เดือนนะครับผม เป็นของขวัญปีใหม่นะครับผม เพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาทไปอีก สาม เดือนนะครับ ศบศ ยินดีต่อมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับ โดยเพิ่มวงเงินให้เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ ไปอีก สาม เดือนนะครับ นั่นก็คือมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือ เดือนหน้านะครับ ปีใหม่เลยนะครับ เป็น เป็นเริ่มต้นปีใหม่เลยนะครับผม ก็ หนึ่ง มกราคมนะครับ จะได้รับวงเงินที่ ห้าร้อย บาทนะครับ กุมภาพันธ์และ หนึ่ง มีนาคมก็อย่างละ ห้าร้อย บาท รวมเป็นทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม โดยจะเป็นการเพิ่มวงเงินเหมือนในรอบที่ผ่านมานะครับ ก็คือผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะครับ ปกติเนี่ยจะได้รับเงินอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แต่ รอบนี้เขาจะปรับให้เป็น แปดร้อย บาทนะครับ ส่วน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะ ที่รายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ ปกติจะได้รับแค่ สองร้อย บาทต่อเดือน ปรับใหม่เป็น เพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทนะครับผม รองโฆษกประจำสำนักงานนายกนะครับ คุณรัชดานะครับ ได้กล่าวยื่นขอไปครับ ได้กล่าวยืนยันอีกนะครับว่าวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ศบศ มีมติเห็นชอบนะครับ เอ่อ เพิ่มเงินช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อยนะครับจำนวนเนี่ย สิบสี่ กว่าล้านคนนะครับ โดย เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยจะ เอ่อ ให้เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่จะแบ่งจ่าย สาม งวดเนาะ นั่นก็คือมกราคมจนถึงมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะให้เดือนละ ห้าร้อย บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับในส่วนนี้ หากรวมเงิน เอ่อ ที่ใช้ในมาตรการนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผม นี่ก็เป็นที่ยืนยันนะครับสำหรับกรมบัญชีกลางแจ้งเข้ามานะครับ เพิ่มวงเงินนะครับค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย บาทนะครับจำนวน สาม เดือนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับเป็นการเพิ่มเข้ามาต่อต่อไปยันปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ โอเคครับก็มีจากมีมีข่าวมาแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ